เสียเงินหลักสิบ แต่ผลลัพธ์ได้มาหลักแสน เพราะในคอร์สนั้นครูเขาสอนตั้งแต่การสร้างเพจให้น่าเชื่อถือ ทำยังไง การเลือกรูปโปรไฟล์ของเราไปใส่ทำยังไงให้มันดูดีน่าเชื่อถือ การผูก business การยิง ad ให้ได้เป็น ad นางฟ้าทำยังไง การเขียนคอนเทนต์ต่างๆนานา พร้อมกับเทคนิคมากมาย มากันแบบตึมเต็ม ครูก็จัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก feeling วันที่ป้าเรียนวันนั้นประมาณเหมือนกับ ครูเขามานั่งจับมือป้าหัดเขียนกอไก่ขอไข่อะไรประมาณนั้นน่ะ ใช่เลย นี่แหละ ไอ้คำพูดที่ว่าของถูกและดีไม่มีจริงอยู่ในโลกเนี้ย คำเนี้ย แนวลืมไม่ได้เลย เพราะไอ้คำว่าถูกและดีมีจริงมันอยู่ในคอร์สนี้ คอร์สที่ป้าอยากจะแนะนำทุกคนเลยว่า ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าคอร์สนี้มันถูกและดี จริงอย่างที่ป้าว่าไหม แต่ผลลัพธ์ที่มันได้มา มันเกินคาด เสียเงินหลักสิบ แต่ผลลัพธ์ได้มาหลักแสน ขอแนะนำเลยสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจออนไลน์ คอร์สนี้ช่วยคุณได้ ลองดูแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากเปิดโอกาสให้ตัวเอง สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย